สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับก็สวัสดีนะครับในวันหยุดชดเชยวันพ่อนะครับอีกวันนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมา แจกพระครับ แจกพระนะครับห้าองค์นี้นะครับแต่นะครับแต่นะครับ เป็นพระที่ ผมดู ไม่ดีนะครับผมดูเก๊นะครับ ก่อนอื่นนะครับการเล่นพระเนี่ยเนาะ ถ้าอยากเก่งก็ต้องศึกษาจากองค์จริงนะครับศึกษาจากองค์จริง แต่มันจะมีอีกวิธีหนึ่งครับที่เราไม่มีทุนไม่มีเพื่อนฝูงที่ดูองค์จริงนะครับ บางคน หรือว่าผมเนี่ย จะจะศึกษาจากของเก๊ที่เราโดนมานะครับ ก็คือเล่นพระเนี่ยทุกคนผมเชื่อว่าก่อนจะเก่งก่อนจะอะไรต้องโดนเก๊มา ถ้าใครบอกไม่ถ้าใครบอกว่าคือไม่เคยโดนอ่ะ ผมไม่เชื่อครับคือเชื่อจริงคืออาจจะเชื่อแต่เขาก็ คงไม่ได้เล่นพระครับคงไม่ได้คนเล่นพระนะครับ นะครับ คือพระพวกนี้เป็นพระที่ผมโดนมานะครับก็คือ จะแจกเพื่อให้เพื่อนๆศึกษาว่าคือเอาไปศึกษาว่าพระเก๊เป็นยังไง เวลาเราเจอเราจะได้หลบ นะครับคือศึกษา ว่าพระเก๊มาจากไหนแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ หรือไม่ก็ใครที่มีมุมเนาะ ใครที่มีมุม จะแปลเปลี่ยนเป็นเงินค่ากับข้าวค่าขนมเด็กๆที่บ้าน ก็ไม่เป็นไรครับก็แล้วแต่ความสามารถของ คนคนนั้นไปนะครับนะครับ นะครับ เดี๋ยว ผมจะบอกกติกานะครับเดี๋ยวผมมาไล่ดูกันว่า คือมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เพื่อนๆจะได้เลือกเลือกถูกนะครับ ผมขอสงวนสิทธิ์นะครับ หนึ่งองค์หนึ่งคนนะครับหนึ่งองค์หนึ่งคนนะครับ หนึ่งองค์หนึ่งคนนะครับ แล้วก็ผมขอ ผมขอนะครับ ขอค่าส่งกับค่าแพ็คห้าสิบบาทครับนะครับผมจะไม่ต้องควักควักเนื้อนะครับ ขอห้าสิบบาทนะครับนะครับ ก็ ถ้าชอบ อะไรก็เดี๋ยว ทัก ไลน์ ไอ ดี นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้คือ ไลน์ ไอ ดี ก็บอกไว้ก่อนนะครับก็คือ ไลน์ ไอ ดี ผมก็ศูนย์ แปด หกครับ เจ็ด หก ห้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้อีกทีนะครับ แต่กฎกติกาก็คือ เดี๋ยวผมบอกทีหลังนะครับ นะครับ หนึ่งองค์หนึ่งคนนะครับผมขอค่าส่งค่าแพ็ค ค่าแบบซองนะครับห้าสิบบาทครับ นะครับ เอาไปศึกษาว่า งานฝีมืองานเก๊เป็นยังไงนะครับหรือว่าใครมีมุมก็เนาะ แปลเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวค่าขนม ค่ารีโออะไรก็ว่าไปนะครับก็แล้วแต่ความสามารถนะครับโอเค อันนี้องค์ที่สองนะครับเอ้ยองค์องค์หนึ่งเนาะ หนึ่งหนึ่งหลวงพ่อเงินนะครับองค์ที่สองก็ ปิดตานะครับปิดตา นะครับ องค์ที่สามก็นะครับ เป็นท้าวเวสนะครับ นะครับ ไอ้คราบขาวๆนี่ไอ้ มันล้างออกได้นะครับมันเป็นแป้ง แป้งที่เขาอะไรนะเขาเล่นสงกรานต์อะไอ้แป้งแป้งเย็นนะครับเนาะเป็นคราบขาวๆบางทีที่ผมทำไอ้ผมลดพระที่บ้านนะมันติด นะครับท้าวเวส แล้วก็ อันนี้เป็นหลวงปู่ศรีนะครับนี่ครับ คมนะครับคมครับ นี่ครับเอาไปศึกษา เนี่ยก็คือเบสิกเหรียญที่ผมเคยทำคลิปนะครับนี่ครับขอบมันจะไม่ได้นะครับแล้วก็หู หูเหรียญไม่เรียบร้อยนะครับนี่ครับหูเน่าแล้วก็ มันไม่พิ้วครับเนาะมันเป็นแบบ เหมือนแบบถอดพิมพ์นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ องค์ที่สี่นะครับแล้วก็องค์สุดท้ายนะครับจะเป็น พระหลวงปู่ทวดนะครับ นะครับ แล้วก็หลัง หลังโรยพลอยนะครับ อันนี้ผมดูไม่ขาดนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ ก็เป็น มีมุมไปแล้วกันเนาะ คือไม่ใช่ยุคแรกๆแล้วแต่แต่ยุคหลังนี่ผมไม่มีข้อมูลนะครับก็ไม่เป็นไรก็ไปด้วยกัน เพื่อนๆพี่ๆมาก็ เพื่อนๆพี่ๆชอบมีมุมก็เอาไปครับไม่เป็นไร เช่ามานี่เช่ามาเดี่ยวทั้งนั้นนะครับไม่ได้ว่าเช่าเหมานะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ ถือว่าศึกษาร่วมร่วมร่วมกันครับนี่ครับ ห้าองค์นะครับห้าองค์ผมจะบอกกติกาแล้วนะครับ ก็คือ หนึ่งครับ กดติดตามช่องให้ผมก่อนนะครับช่องเก่งพรพ่อโสธรครับกดติดตาม แล้วก็ สองนะครับ นะครับ ก็คือเวลาที่ได้พระแล้วนะครับเวลาที่จองพระแล้วนะครับทักไลน์ ไอ ดี มานะครับ แล้วก็มาบอกที่อยู่แล้วก็โอนเงินค่าส่งค่าแพ็คนะครับ องค์ละห้าสิบบาทนะครับผมขอแค่ค่าส่งกับค่าซองนะครับห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ ข้อสามนะครับข้อสามนะครับก็ไม่มีอะไรครับก็ พิมพ์เลยครับห้าองค์เนี่ยชอบองค์ไหนสมมุติว่ารูปหล่อหลวงหลวงพ่อเงิน ก็พิมพ์เลย หนึ่งก็ปิดตาท้าวเวสหลวงปู่ทวดหลวงปู่ศรีก็พิมพ์เลยนะครับ ผมขอตัดตามหน้าไอ้ตามเม้นผมนะครับไม่มีว่าใครก่อนใครหลังไปเช็คเวลานะครับก็คือเม้นผมขึ้นขึ้นอันไหนก่อนขึ้นของคนไหนก่อนก็ได้คนนั้นไปนะครับคนที่สองคือไม่ได้นะครับแต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นองค์อื่นทันก็ก็ได้นะครับไม่เป็นไร คือนะครับ นี่แหละครับ มีแค่นี้ครับง่ายๆครับนะ ชอบองค์ไหน พิมพ์ไว้ก่อนอ่าสมมุติรูปหล่อหลวงพ่อเงินปุ๊บอ่าโอเคแล้วทัก ไลน์ ไอ ดี มาหาผมนะครับศูนย์ แปด หก เจ็ด หก ห้า สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์นะครับไลน์ ไอ ดี มา มาส่งให้ที่อยู่ให้ผมแล้วก็โอนค่าส่ง โอนค่าจัดส่งให้ผมห้าสิบบาทครับ จบได้ไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับก่อนจะเล่นเกมนะครับ นี่ครับง่ายๆเอาไปศึกษากันครับเนาะ เราจะได้ไม่ต้องไป เสียเงิน โดนแล้วก็มา เจ็บใจทีหลังเนี่ยครับแบ่งกันไปศึกษาครับ นะครับ ง่ายๆเลยครับ นะ โอเคครับ เพื่อนๆพี่ๆที่ไม่ทันแล้วเขามาดูทีหลังก็ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมมีมาแจกอีกครับ เอาไปศึกษาด้วยกันนะครับไม่เป็นไร กดติดตามไว้นะครับ โอเคครับ เออฝากนิดนึงครับนี่แหละครับถ้าใครกดกระดิ่งไปด้วยมันจะได้เปรียบตรงนี้นะครับมันจะเด้งแล้วมันจะเห็นก่อนเพื่อนนะครับจะได้เปรียบ เพราะผม จะพยายาม เอามาให้ศึกษานะครับทั้งพระ แท้ทั้งพระฝีมือนะครับแล้วก็พระมีมุม เอาไปเล่นเอาไปศึกษากันครับนะครับ โอเคฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ